สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ชยพลช้างน้อยเมืองอุทัยครับ อัปเดตรายการล่าสุดครับผม อัปเดตอาการครับแหมพูดผิดเป็นรายการเชียว นึกว่าตัวเองเป็นพิธีกรครับ โทษทีโทษที โอเคแล้วครับ รู้สึกว่าโอเคแล้วครับ ตกลงยุบลงครับพุงยุบลงเยอะครับ ก็ คราบดำๆ จะเป็นคราบน้ำมันพืชครับผม อาบน้ำให้ไม่เกลี้ยงครับ เป็นคราบน้ำมันพืชที่เราล้วงก้นเมื่อคืนนี้ครับ จากบ้านนะครับ ช่วงแรกที่เราล้วงกันไม่ถึงครับ เราไม่คิดว่าจะลึกขนาดไหน ไม่ลึกมากครับ พอมาถึงโรงพยาบาลคุณหมอ ท่านจัดการให้สุดแขนครับ ผลที่ออกมาคือทะลักเต็มคอเต็มหัวคุณหมอเลยครับ นะเอาออกมามันเป็นก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่ ขี้แข็งก้อนใหญ่ ลักษณะอาหารที่กินไปแข็ง กากใยอาหารแข็งนะครับ ก็อย่างที่บอกไปครับ น่าจะเป็นอ้อยแก่ หรือเนเปียแก่นะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นอ้อยแก่ เพราะเมื่อ 3-4 วันก่อนเนี่ยที่คลิปที่ผมลงที่ผูกไว้ที่ต้นประดู่ครับ และที่บอกมันข้ามไปกินอ้อยอ่ะ น่าจะลำสองลำครับ อ้อยแก่ ที่บอกว่าข้ามไปกินอ้อย ไร่เสียน้อยร้อยล้านนะครับ แล้วน่าถ้าเป็นแล้วก็น่าจะเป็นชุดนั้น ถ้ามันอยู่หลายวันนะ ถ้าระบบอาหารมันเป็นหลายวันก็น่าจะเป็นวันนั้นครับ แต่ตอนนี้ยุบแล้วครับ เนี่ยครับ ยุบแล้วทรงสวยแล้วครับ ก็เล่นแล้วครับ เล่นแล้ว ตอนนี้เล่นแล้วครับ หลังจากเมื่อช่วงสัก 11 โมงที่จะยืนหลับยืนซึมครับ ยืนซึมช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วง พักผ่อนเอาแรง พักผ่อนเอาแรงจากไม่ได้หลับเมื่อคืนไม่ได้พักเมื่อคืนแล้วก็น่าจะหมดแรงครับ แล้วก็อาจจะเป็นอาการยาออกฤทธิ์ที่หมอให้ครับ ให้น้ำเกลือมาถึงหมอให้น้ำเกลือ 2-3 ขวดครับให้ยากินอะไรเงี้ย ช่วงนั้นจะเป็นช่วงยาออกฤทธิ์ ช่วงนี้น่าจะสบายดีแล้วครับ กระพือได้สบายๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับเนี่ย ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่ บรรยากาศดีครับ ลมดี ลมเย็น ลมรื่น น้ำหญ้าเพียบ กินอีกแล้วครับ กินไม่พักอีกแล้วครับชยพล นี่ครับ เนี่ยครับ อาการน่าจะดีครับ หูกระพือ กินดี เล่นแล้วครับ เล่นแล้วครับ ตะกี้ก็เล่นทำไม้ เล่นควงไม้เล่นแล้วครับ ยุบเยอะเลยครับโอ้โหเมื่อคืนนี้เป่งเลยครับ เมื่อคืนนี้ผมถ่ายให้ดูก็ได้น้อยเพราะว่าด้วยแบตโทรศัพท์ที่มันบางน้อยนะครับ ใช้โทรศัพท์โทรหาคุณหมอปรึกษาหมอด้วยอะไรด้วยนะครับเมื่อคืนนี้ เลยคลิปที่ทำนะครับเลยสั้นบ้างไม่ชัดบ้างครับแต่เป็นการอัปเดตอาการให้ดูโดยรวมเลยครับ แต่วันนี้ดีละ บรรยากาศก็ดีครับ แล้วก็สภาพก็ดีกำลังใจก็ดีครับ สภาพนี้ก็น่าจะมา 70-80% แล้วครับเหลืออยู่พละกำลังเรียกพละกำลังคืนกลับมาก็น่าจะโอเคแล้วครับ ชยพล นี่ครับเล่นได้แล้วครับสะบัดได้แล้ว มันเป็นที่ถ่ายไม่ออกนะครับเพราะว่า อุจจาระมันก้อนใหญ่ครับ ก้อนใหญ่ โดยรวมแล้วก้อนมันใหญ่กว่าปกติ นะครับหมอจกออกมา ก็โอเคแล้วครับ ก็ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เดี๋ยวสักประมาณนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวผม จะลงอัปเดตให้อีกสักพักหนึ่งครับเดี๋ยวรอดูอาการกันไปเรื่อยแต่ชุดนี้ขี้ออกมาสวยแล้วนะครับ ถ่ายออกมาสวยแล้วครับเหลืองสวย กากเส้นใยอะไรก็ ดูสวยแล้วครับนี่ แต่มันจะมีทั้งแก่ทั้งอ่อนนะครับเนี่ยอันนี้จะเป็นหยาบๆแก่ๆอันนี้อ่อนๆนะครับเนี่ย แต่ชุดนี้คือถ่ายออกมาแล้วครับเป็นชุดแรกหลังจากที่หมอจกนะครับเนี่ยรอยแก่ย่ำถือว่าดีแล้วครับ นะครับแล้วผมจะกลับมาอัปเดตให้ชมใหม่นะครับ สวัสดีครับผม